ทริปนี้พักที่โรงแรมนี้นะคะ คอนเซปต์คือสีม่วง จะมีธงของแคลิฟอร์เนียด้วยนะ แล้วก็ธงชาติของสหรัฐอเมริกา โรงแรมนี้สภาพแวดล้อมดีมากเลย พื้นที่สีเขียวเยอะมาก ชอบการดีไซน์แบบนี้จัง ทำให้โรงแรมเนี่ยน่าอยู่ขึ้นเยอะเลย บรรยากาศดีมากเลยอะ ดูร่มรื่นดี ห้องไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าวิวสวยดีนะ มีน้ำพุด้วย มาร้านอาหารนี้อีกแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้มาทานอาหารเช้า ของวันนี้ เช้านี้ค่ะ บรรยากาศในร้านอาหาร ต้องถ่ายรูปเล่นก่อน ได้เหมาห้องคนเดียวค่ะ ห้องเล็กๆนะ ไม่ค่อยใหญ่มาก อ่า วันนี้ก็ควบคุมอาหาร ทั้งวันนะคะ เพราะจะมากินมื้อ มื้อเย็นนะคะ อืม อ่า นี่จะเป็นชามนี้ อาหารร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ เป็นร้านอาหาร เม็กซิกันนะคะ ทาโก้ใหญ่มากนะคะ เราสั่งปลาหมึก แล้วก็ fish and what else I don't know ถ่ายไว้เป็นหลักฐานค่ะ ว่ามาออกกำลังกายจริงๆนะคะ เดินออกจากห้องฟิตเนสนะคะ ก็จะเป็นมุมที่ให้สามารถทำงานได้นะ แต่ว่าข้างนอกนะคะ ข้างนอกบรรยากาศดีมากเลย อันนี้ดูเหมือนจะเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ ส่วน ตรงนั้นจะเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมนะคะ เพราะเราพักอยู่ที่ชั้นสี่นะ มาเดินเล่นกันจะไหนอ๋อมีเป็ดด้วย <laughs> ยังกับไม่เคยเห็นเป็ด <laughs> เนี่ยสิ่งที่ดิฉันชอบมากที่สุดเกี่ยวกับอเมริกาก็คือสภาพแวดล้อมเขาจะดีเนาะออกแบบทุกอย่างแบบ very friendly นะคะ เป็นมิตรกับ ทุกคนที่อยู่อาศัยนะ แล้วเราจะเห็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้แหละคือชีวิตของมนุษย์นะ ควรจะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราก็ทำ คลิปเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองในประเทศเมียนมานะพอเห็นเขามีแต่เข่นฆ่าการทำลายสภาพแวดล้อมแผ่นดินของตัวเองเนี่ยรู้สึกเสียดายมากเลย น่าจะเอาเงินที่ไปซื้อกระสุนซื้อระเบิดนะคะ มาสร้างสภาพแวดล้อมดีๆให้กับประชาชนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ถุงขยะนะคะสำหรับคนที่พา สุนัขนะมาเดินเล่นนะคะ ตรงนี้จะเป็นสวนอีกอืม ดูสิร่มรื่นดีมากเลยอ่ะ ถือว่าเป็นชุมชนที่น่าอยู่น่าอาศัย อ่ะเดินมาสุดทางแล้วล่ะ ฝั่งนี้อุ้ยดูสิฝั่งนู้น อุ้ยอยากจะไปนั่งตรงนั้นจังเลยอ่าแต่ว่าตรงนั้นเหมือนจะเป็นบริเวณของ อีกโซนหนึ่ง อุ้ยเขามีน้ำตกเทียมด้วย โอ้ my god เอ้ยบรรยากาศดีเหลือเกินนะคนที่อาศัยแถวนี้เนี่ยก็ น่าจะมีความสุขนะ นี่นะก็อยากจะเอามาแชร์ทุกคนนะ เนี่ยสบายมากเลยเห็นเปล่า อืม ฝรั่งเขารู้จักใช้ชีวิตนะคะ ถ้าเราสังเกตเนี่ย ในประเทศอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีสงครามนะ ตอนนี้กลายเป็นว่า ประเทศในเอเชียตะวันออกกลางเนี่ยกลับกลายเป็นตัวแทนในการทำสงครามนะคะว่าทุกคนเขารู้นะคะว่าการทำสงครามเนี่ย มันมีแต่ทำลายอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ไม่มีการพัฒนานะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยประเทศชาติก็จะ ไม่ไปไหนอยู่กับที่อย่างนั้นนะคะ แล้วอย่างนี้คุณจะไปตามทันเขาได้ยังไงถูกป่ะเออสุดท้ายก็ต้อง แพ้เขาหมดอ่ะนะ อันนั้นเป็นโรงแรมที่พวกเราพักอาศัยนะคะเอ้ยเดินมาสุดทางเพิ่งจะสังเกตอันนี้เป็นโรงแรมที่พวกเรามาพักครั้งที่แล้วนี่แมริออตอยู่ตรงนี้นะคะจริงๆแล้วคือเป็นเครือเดียวกันนะคะ เพียงแต่ดิฉันไม่คิดว่าจะติดกันแล้วก็ใช้ สวนสาธารณะตรงนี้นะคะ ด้วยกัน <laughs> เออ ที่อเมริกาเนี่ยมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือแต่ละที่นะคะเขาจะไม่ทำกำแพงเนี่ยบล็อกนะคะเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนค่ะคุณสามารถเดินทะลุออกถนนใหญ่ได้ แต่ละจุดก็จะมีป้ายนะว่า please do not feed the ducks นะคะ คือเขาพยายามเลี้ยงแบบ ธรรมชาตินะคะ คือเป็ดเองเนี่ยเขาสามารถที่จะหากินได้เองนะ ไม่จำเป็นต้องไป ให้อาหารเขานะ เนี่ยเดินทะลุได้หมดเลย นี่ก็จะมาถึงร้านอาหารนะ ที่เรารับประทานอาหารเช้ากัน เนี่ยเหมือนกันเห็นปะจะไม่มีกำแพงไม่มีอะไรกั้นเลย ไม่มีรปภด้วยนะ แล้วถ้าเราจะเข้าในพื้นที่ที่เราต้องการเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีคีย์การ์ดก็คือสามารถเข้าได้หมด แล้วคนภายนอกที่จะมาเดินเล่นเนี่ยเขาก็สามารถเดินได้นะ ไม่มีใครมาห้ามคุณอ่ะนะมีเต่าด้วยเห็นป่ะอ๋อไอ้ที่ ไอ้ไอ้ เหมือนบันไดตรงนั้นคือเขาทำไว้ให้เต่าเหรอ <laughs> ไต่ขึ้นมา โอ้ยอันนี้น่าสนใจ โอ้ย เห็นไหมคะ โอ้ยเราก็งงว่าทำไมทำเพื่ออะไรนะคะ โอเคฉันมาถึง โรงแรมแล้วล่ะนะนี่ก็จะเป็นห้องฟิตเนสที่มาออกกำลังกายเมื่อกี้ ถ้าเวลาจะเข้าโรงแรมเนี่ยก็แค่มีคีย์การ์ดนะฮะ สวยมาก วันนี้อยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่น บรรยากาศเหมือนที่เราอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้อาหารแล้วค่ะ There's a pickle. Thank you. ร้านนี้อาหารอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นร้านแรกที่พวกเราชอบอ่ะ คือเคยไปกินก่อนหน้านั้นรู้สึกว่าไม่ค่อยอร่อยนะ แต่ร้านนี้ก็ประทับใจจริงๆนะคะ บรรยากาศก็เหมือนอยู่ในญี่ปุ่นนะดูสิ You should do it again. อาหารอร่อยมากเลยอ่ะทุกคำนะ ว้าว
That's unbelievable.